สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะมา unbag กระเป๋าของเจ้าสองชูเวลาไปข้างนอก ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็นี่สเปรย์แอลกอฮอล์ แมสสำรองของเด็กๆค่ะ อันนี้เป็น soothing gel ยากันยุง ผ้าอ้อม ชุดสำรอง ผ้าอ้อมสำเร็จรูป กระติกน้ำ และที่ขาดไม่ได้คือกระดาษทิชชู่ Ma Cherie ค่ะ แค่เห็นลายก็น่ารักไม่ไหว น่าใช้มาก เขาผลิตจากเยื่อกระดาษบริสุทธิ์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนาสองชั้น ซึมซับดีเยี่ยม เหมาะกับชูโอเวลาทานขนมเลอะเทอะเป็นที่สุด เนื้อกระดาษเนียนนุ่มสะอาดปลอดภัยไม่บาดผิวและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เด็กๆใช้ได้ค่ะ อีกตัวเป็น Cherie Baby Wipe กระดาษทิชชู่เปียกที่ผลิตจากน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีสารสกัดจากคาโมไมล์ ปราศจากพาราเบนและแอลกอฮอล์ เนื้อกระดาษเนียนนุ่มสะอาด สามารถเช็ดผิวและสามารถเช็ดหน้าได้ เช็ดก้นเด็กได้ ไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือว่าระคายเคือง ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ แม่ยังเอามาใช้เช็ดหน้าเป็นประจำเลย เนื้อกระดาษเขาเนียนนุ่มยืดหยุ่นมาก เช็ดหน้าไปก็ไม่ทำลายผิวหน้า แม่ปลื้มมากเลยค่ะ ไอเทมดีๆแบบนี้แม่แนะนำเลยค่ะ Ma Cherie พร้อมแม่พร้อม บ๊ายบาย